สวัสดีค่ะ topsib ถ้าใครคิดว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าเอ็นดู ตาใสๆมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยแล้วก็ บอกเลยว่าคิดผิด เพราะในสมัยที่พวกมันกำเนิดขึ้นมาบนโลก ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่าตัวฉกาจแล้ว ถ้าสุนัขโบราณบางชนิดยังอยู่ในโลกยุคปัจจุบัน รับรองว่าเราคงจะไม่มีเจ้าสี่ขาหน้าตามุงมิงที่บ้านกันแน่นอน ไดวูฟ ขึ้นชื่อมาแบบนี้หลายคนคงสงสัยว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับสุนัขยังไง นั่นก็เพราะว่าพวกมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับเจ้าสี่ขาที่แท้จริง และเป็นญาติกับหมาป่าสีเทาด้วย ต่างกันตรงที่ไดวูฟมีขนาดเท่ากับหมาป่าสีเทาที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งไซส์จริงจะสู้สัตว์อื่นแถวอเมริกาเหนือเมื่อราวๆ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีก่อนไม่ได้ แต่ความแข็งแกร่งนี่จัดว่าตัวท็อปของวงการ และเป็นไม้เบื่อไม้เมาในการต่อสู้แย่งชิงเหยื่อกับเสือเขี้ยวดาบเป็นประจำ เผลอๆอาจจะล้มเสือได้เหมือนกับเหยื่อตัวอื่นๆซะด้วยซ้ำไป แต่บางทีความดุดันก็ไม่อาจรับประกันการอยู่รอดของสายพันธุ์ได้ เพราะหนึ่งในข้อสันนิษฐานถึงการสูญพันธุ์ของมันก็คือการเลือกล่าและกินแต่สัตว์ใหญ่เท่านั้น ซึ่งอย่างที่รู้ว่าเหยื่อเหล่านี้มีคู่แข่งเตรียมชิงบัลลังก์กันเต็มไปหมด รวมไปถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย เลยทำให้พวกมันค่อยๆหายไป แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ ทิเบตัน มาสทิฟฟ์ คงคุ้นเคยกับสุนัขโบราณตัวโตหุ่นหมีกันดีใช่ไหมคะ แม้เจ้าตัวนี้จะไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกล้านปี แต่หากนับความเก่าแก่ก็ยังได้อยู่ เพราะสายพันธุ์นี้มีมานานแล้วกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ปี รู้จักกันว่าเป็นผู้พิทักษ์ชั้นดี คอยดูแลพระสงฆ์และแม่ชีในวัดวาอารามที่ห่างไกล รวมไปถึงเป็นการบรรณาการของจักรพรรดิฮั่นอูในช่วงราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล และเป็นที่นิยมเลี้ยงกันในปัจจุบันอีกด้วย ส่วนลักษณะหน้าตาของมันจัดได้ว่าน่ารัก ตัวใหญ่ ขนยาว เวลาอยู่กับเจ้าของก็จะดูตัวเล็กตัวน้อย กระดิกหางไปมาน่ารักน่าเอ็นดู แต่ถ้าลองได้หดขึ้นมาเมื่อไร รับรองชาตินี้ลืมไม่ลงแน่นอน อีกสิ่งที่น่าแปลกสำหรับเจ้าทิเบตัน มาสทิฟฟ์ คือแทบจะไม่มีกลิ่นสาบเหมือนสุนัขสายพันธุ์อื่น ทั้งๆที่ขนยาวกว่าซะด้วยซ้ำ เห็นแบบนี้แล้วเริ่มอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ยาก แค่กำเงินหลักแสนไปเท่านั้น ก็จะได้เจ้าสี่ขาตัวนี้ไปเป็นสมาชิกในบ้านแล้วค่ะ แอมฟิซิออน ลองจิเรมัส หนึ่งในนักล่าขาโหดประจำป่าทึบแถวอเมริกาเหนือกันเลยก็ว่าได้ ถึง ดี เอ็น เอ จะถูกจัดว่าเป็นสุนัขยุคโบราณ แต่หน้าตาคล้ายหมีและตัวใหญ่มาก ลำตัวยาว สองจุดห้า เมตร และสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร มีนิสัยแอบโกงเบาๆ เพราะใช้วิธีซุ่มโจมตีเหยื่อจากระยะใกล้ โผล่มาปุ๊บ กระโจนเข้าหาปั๊บ ไม่ว่าจะเป็นใคร โดนเล็งไว้เมื่อไรก็ไม่รอดหรอกจ้า ถึงจะน่ากลัวตัวใหญ่ยักษ์ ถ้า skill การเผ่นของคุณเร็วขั้นเทพ ก็อาจโกยแนบได้ทันเวลา เนื่องจากนักบรรพชีวิน เขาบอกมาว่าหากมีโครงสร้างใหญ่ การเคลื่อนไหวก็จะช้าลงไปตามน้ำหนัก ส่วนใครที่กำลังจินตนาการบรรเจิดไปไหนตอนไหน สบายใจได้ค่ะ เพราะมีหลักฐานจากซากกระดูกฟอสซิลที่พบ ชี้ชัดว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปนานกว่า สิบหก ล้านปีแล้ว ดีนะที่ไม่มีในยุคเรา ไม่อย่างนั้นคงไม่มีเจ้าสี่ขาแสนน่ารักแบบในปัจจุบันนี้แน่เลย ด็อกโก เป็นความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของวงการเลยก็ว่าได้ เพราะมีการค้นพบซากลูกสุนัขโบราณในสภาพสมบูรณ์ มีขนปกคลุมทั้งตัว อายุกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี ใต้ชั้นดินเยือกแข็ง หรือเพอร์มาฟรอสต์ ทางตะวันออกของไซบีเรียเข้านะสิ ซึ่งตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ติดใจอะไร คิดว่าเป็นสุนัขธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่พอไปตรวจ ดี เอ็น เอ จริงๆถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะไม่สามารถระบุจีโนมของมันได้ว่าเป็นสุนัขบ้านหรือหมาป่ากันแน่ แต่ข้อสันนิษฐานก็ค่อนข้างโอนเอียง ไปทางที่ว่ามันน่าจะเป็นหมาป่าที่เริ่มใกล้ชิดกับมนุษย์ โดยการเข้าไปกินเศษอาหารเหลือทิ้ง และมีความก้าวร้าวน้อยกว่าหมาป่าทั่วไป อีกทั้งการตั้งชื่อมันว่าด็อกโก เป็นภาษาท้องถิ่นที่แปลว่าเพื่อนอีกด้วย นอกจากนี้การที่มันอยู่มานานมาก ในพื้นที่ธารน้ำแข็งนั้น แสดงว่าสุนัขโบราณไม่ได้มีแค่แถบทวีปอเมริกา แต่อาจจะกระจายไปหลายที่ทั่วโลกเลยก็ได้ เอพิไซออน สุนัขยุคโบราณอีกสายพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายหมีกริซลี่ มีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ลำตัวยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ถึงจะตัวใหญ่แต่มีความปราดเปรียว ใกล้เคียงกับนักล่าท้าลมกรดอย่างเสือชีตา สิงโต หรือแม้แต่หมาป่า ซึ่งแน่นอนว่าความเร็วอย่างเดียวมันกินไม่ได้ เพราะธรรมชาติสร้างฟันและกรามที่แข็งแรงที่สามารถบดกัดเนื้อไว้ให้ด้วย ดังนั้นนักบรรพชีวินจึงคิดว่าหน้าตาของมันน่าจะคล้ายเสือ เพียงแต่โครงสร้างหูชั้นในคล้ายสุนัขหรือแมวในปัจจุบัน สรุปแล้วมันจะรวมร่างเอาทุกอย่างไว้ในตัวเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ย ชักจะงงซะแล้วสิ จริงๆ หน้าตาที่เล่ามาเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่นักวิทยาศาสตร์เขาคาดเอาไว้ เนื่องจากหลักฐานที่เรามีก็เป็นเพียงกระดูกเท่านั้น แต่จะให้นั่ง time machine กลับไปเมื่อประมาณ สิบหก ล้านปีก่อน คงจะไม่ไหว เอาเป็นว่าแค่รู้ว่าพวกมันมีชีวิตอยู่ และเป็นต้นกำเนิดของเจ้าตูบที่บ้านก็พอแล้วค่ะ โบโรฟากัส หากใครชอบความดุดันได้ใจแล้วก็ เจ้าตัวนี้อาจเป็นคำตอบสำหรับคุณ เพราะโบโรฟากัสเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่มีหน้าตาคล้ายไฮยีน่า มีความคล่องแคล่วตัวสูง ชาญฉลาด นิยมต่อสู้แบบซุ่มโจมตี เพื่อให้ได้เหยื่อมาเป็นของตัวเอง ส่วนความแข็งแรงของฟันต้องยกนิ้วให้ไปเลย เนื่องจากมันมีกรามและเขี้ยวแข็งแรงเอาเรื่อง สามารถบดกระดูกของเหยื่อให้ป่นคาปากได้อย่างง่ายดาย แต่ใช่ว่าพวกมันจะมีหน้าตาแบบนั้นตลอดไป เพราะต่อมาวิวัฒนาการทางกายที่สำคัญคือข้อต่อบริเวณข้อศอกที่เปลี่ยนไปทำให้มันเริ่มปรับเปลี่ยนวิสัยการล่าเป็นแบบวิ่งไล่เหยื่อ เหมือนเช่นสุนัขจิ้งจอกสมัยใหม่แทน อย่าเพิ่งตกใจเตรียมหนีล่ะ เนื่องจากเจ้าตัวเล็กนี้เคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สองถึงสิบสอง ล้านปี และสูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วจากระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปตามสภาวะของโลกและการขาดแคลนอาหารค่ะ เฮสเปอโรซิออน เปลี่ยน image สุนัขในใจของใครหลายคนไปเลย เพราะเอสเปอโรซิออนมันคล้ายแรคคูนโดยมีความยาวลำตัวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรเท่านั้น แม้จะดูน่ารักมุ้งมิ้ง แต่เจ้านี่ก็จัดว่าเป็นนักล่าตัวฉกาจที่กินเนื้อเป็นหลัก และเคยครองถิ่นแถวอเมริกาเหนือเมื่อราวๆ สี่สิบสองถึงสี่สิบหกจุดสอง ล้านปีก่อน เป็นระยะเวลานานถึง สี่จุดสอง ล้านปี หากถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเจ้าตัวเล็กเหล่านี้กินเนื้อเป็นหลัก นั่นก็มาจากฟอสซิลค่ะ โดยมีลำตัวค่อนข้างผอม หางยาว ขาทั้งสี่สั้น และอ่อนแอกว่าสายพันธุ์อื่น มีเพียงแค่กระดูกฟันที่บ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อ เชื่อว่าอาจจะล่าเหยื่อกันเป็นทีมเพื่อล้มสัตว์ใหญ่ หรืออาจจะกินแค่สัตว์ตัวเล็กที่เคลื่อนไหวช้า เหมือนสุนัขจิ้งจอกในปัจจุบัน แต่สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์คือมันเป็นต้นตระกูลของสุนัขถึง ยี่สิบแปด สายพันธุ์ และสืบสายกันมายาวนาน แม้ว่าตัวมันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว นี่สินะที่เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูของจริง บอนโอเบอร์คาโซ ในขณะที่ตัวอื่นๆ มีรูปร่างและนิสัยไม่ค่อยเหมือนสุนัขในปัจจุบัน แต่เจ้าตัวนี้ที่เรียกกันว่าบอนโอเบอร์คาโซกลับทำให้นักวิทยาศาสตร์ประหลาดใจ เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ มันถูกขุดพบพร้อมกับกระดูกของผู้ชายและผู้หญิง อายุราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปี ที่เมืองบอนในเยอรมนี นับเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของวงการโบราณคดีและวิทยาศาสตร์ เพราะนอกจากจะเป็นหลุมฝังศพที่มีกระดูกมนุษย์กับสุนัขถูกฝังอยู่ด้วยกันแล้ว ยังเป็นการบ่งบอกอีกว่าหมาป่าที่ดุร้ายได้พัฒนากลายเป็นหมาบ้านด้วย ความน่าทึ่งเกี่ยวกับเจ้าบอลยังไม่หมดแค่นั้น เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์สองคนนี้เลี้ยงมันด้วยความรัก แม้ตอนแรกจะเป็นการอาศัยผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเพื่อน คอยดูแลเรื่องอาหารและความสะอาดเป็นอย่างดี รวมถึงอยู่ด้วยกันเหมือนเราเลี้ยงเจ้าสี่ขาในปัจจุบัน ถ้าไม่มีการค้นพบครั้งนี้ เราคงไม่มีทางรู้แน่ๆว่ามนุษย์และสุนัขผูกพันกันมานานขนาดไหน สุนัขยุคพาลีโอลิธิก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลไปกับความน่ารักของเจ้าไซบีเรียนฮัสกี้แล้วก็คงจะต้องอึ้งทึ่งกันแน่ๆ เพราะนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันมีส่วนคล้ายกับสุนัขในยุคพาลีโอลิธิกตอนปลาย หรือเมื่อประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน เพียงแต่เจ้าตัวหลังนี่มีกะโหลกสั้น ปากกว้าง ตัวใหญ่และโหดกว่าเท่านั้น ถึงเจ้ายักษ์จะมีฉายาเท่ๆว่าสุนัขแห่งยุคน้ำแข็ง แต่ถ้าเห็นตอนมันล่าเหยื่อ นี่ความเท่แทบจะหายวับไปกับตา เนื่องจากมีหลักฐานว่าเจ้าพวกนี้อาจกินสัตว์ใหญ่อย่างม้า กวางเรนเดียร์ และวัวตัวบักเอเป็นอาหาร ไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากนี้จากการศึกษายังพบว่าในยุคแรกพวกมันได้เข้ามากินกระดูกและเศษอาหารเหลือทิ้งอื่นๆ ในบริเวณที่พักของมนุษย์ จนเวลาผ่านไปก็เริ่มแท็กทีมช่วยกันล่าสัตว์ และมีโอกาสกินเนื้อเหล่านั้นเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ ถึงจะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าพวกมันได้ช่วยเหลือมนุษย์จริงหรือไม่ แต่ถ้าวิวัฒนาการแล้วน่ารักแบบนี้ ใครล่ะจะห้ามใจไม่ให้รักไหว คอสเตอร์ อีกหนึ่งเพื่อนแท้ของมนุษย์เมื่อราวๆหนึ่งหมื่นปีที่แล้ว ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะในช่วงราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีการค้นพบซากของมันในอิลลินอยส์โดยถูกฝังเรียงรายใกล้กับร่างของเจ้านาย ซึ่งนักบรรพชีวินที่ขุดเจอจึงสันนิษฐานได้คร่าวๆว่า แม้พวกมันจะมีโครงสร้างเหมือนสุนัขป่า แต่อาจจะไม่ได้ดุร้ายและเกรี้ยวกราดเท่า เลยทำให้อาศัยอยู่กับมนุษย์ได้ โดยมีหน้าที่หลักคือการล่าสัตว์ นอกจากจะเจอโครงกระดูกที่ดินแดนอเมริกาแล้ว ยังมีการขุดพบแบบเดียวกันที่ยุโรปด้วย นั่นหมายความว่าเจ้าคอสเตอร์ไม่ได้อยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะ แต่มีการสืบเชื้อสายและแพร่กระจายไปที่ต่างๆทั่วโลก จนมีหลากหลายสายพันธุ์และหน้าตาแปลกไปจากเดิม รวมไปถึงอุปนิสัยที่เชื่องมากขึ้น และดุร้ายน้อยลงด้วย ทำให้จำนวนสุนัขป่าค่อยๆลดลง และกลายเป็นสุนัขบ้านมากขึ้น อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ